แต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตเราได้ก็คือหนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิต ขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว ติดไว้ที่หน้าบ้านหน้าห้องทำงาน หน้าที่พักห้องคอนโดหรือว่าร้านอาหาร ขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว วัสดุอะไรก็ได้ติดวันไหนก็ได้ แล้วใช้ลมหายใจไปกระตุ้น มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา เรามีลมหายใจนะ เพื่อกระตุ้นเสกทุกอย่าง เสกความสำเร็จ เสกสุขภาพ อายุห้าสิบเจ็ดนะ ย่างห้าสิบเจ็ด แล้วเราก็สุขภาพดี แต่มันไม่ดีหรอถ้าเราไปส่งพลังให้กับตัวเลขที่มันหนึ่งตัวเลขศูนย์ถึงเก้ามีแค่ตัวเลขเดียวเป็นของเรา เป็นของคนทั้งบ้าน แล้วไปเปลี่ยนชีวิตครอบครัวเรา ให้เราพบแต่ความสุขอ่ะ มันสุดยอดนะ ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้หนึ่งตัวเลขนี้เพื่อเปลี่ยนชีวิต ต้องสบายใจนะ ต้องมีความเชื่อ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วต้องไม่ลำบากเรื่องการเงิน เพราะมีค่าครู ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง อ่ะ ก็หนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิต เรามาดูคำทำนาย สำหรับปัจจุบันและอนาคต เลขตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่มันมีความหมาย ตอนนี้มาดูเลขสามก็ได้ เดี๋ยวเราจะดูบ้านเลขที่ตกท้ายด้วยเลขสามเป็นไง เขาเรียกว่าบ้านแห่งมีวินัย อ่า เลขสามเนาะ สุรสวัสดีบอกว่าเลขศูนย์ค่ะ คือบ้านแห่งมีวินัย ถ้าเลขสามเนาะ เลขสามเนาะ มันเป็นเลขแห่งมีวินัย ความหมายก็คือแบบ ข้าราชการเนาะ ตำรวจทหาร ทนาย หมอ เอ้ยไม่หมอ ไม่ใช่ครู เออ มันต้องเป็นอะไรที่มันมีเข้มงวดอะ หรือว่า ผู้ ผู้มีอิทธิพลนะ อ่า เลขสามเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าเลข เลขที่แบบ คือบ้านดุอะ มันมีกฎเกณฑ์กติกาดุอะ เข้าใจเนาะ ยิ่งดุยิ่งดื้อ เออ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายิ่งดุยิ่งดื้อเนาะ โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกหลาน ถ้าเป็นผู้ชาย หรือเป็นผู้หญิงไม่แท้เนาะ เช่นเป็นทอมเป็นอะไรเงี้ย หรือมีบุคลิกภาพแบบนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะดื้อในบ้านหลังนั้น นั้น เลขสามเนี่ยมัน มันเหมือนอึดอัด เป็นเลขที่ต้องออกจากบ้านให้ได้นะ บอกไว้ก่อน เลขห้าแม่นมากค่ะ ตอนนี้แม่มีอาการอัลไซเมอร์แล้ว <coughs> เกี่ยวกับสมอง อู้ การ การเลี้ยงดูผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อม หรือเป็นอัลไซเมอร์เนาะ เป็นเรื่องที่ ต้องทำใจแล้วก็ต้องเป็นพยายามเข้าใจ และต้องหาคนดูแลดีๆ จริงอีกค่ะ บ้านคุณพ่อ ก่อน หลวงเปลี่ยนเลข เจ็ดสี่ทับหกสองสาม ชายข้าราชการ ตอนหลังเปลี่ยนเป็นเลขเจ็ดหก อืม มันเกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขายังใช้เลขนั้นอยู่ถูกต้อง เพราะว่าเลขสามอย่างที่บอกมันเป็นเลขข้าราชการอะ เป็นเลขเข้มงวดอะ ลูกหลานอึดอัดอะ ต้องต้องหลอกพ่อแม่ว่าไปเรียนไป ไปทำนู่นทำนี่แต่จริงๆแล้วอยากจะไปเที่ยว <laughs> แต่เลขนี้เป็นเลขเขาเรียกว่า เหมือนกับ ชีวิตถ้าอยู่บ้านหลังนี้มันก็อาจจะแบบเป็นชีวิตไม่สามารถจินตนาการได้ มันเหมือนอยากจะไปอยู่นอกบ้านแล้วอ่ะอยากจะไป ต่างประเทศต่างจังหวัดแล้ว อยากไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วอะไรเงี้ย สามีบอกจริงจริงจริงค่ะอืม ก็เปลี่ยนหนึ่งตัวเลขนะเปลี่ยนชีวิต ถ้าอยากจะโชคดีนะติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง ผมจะทำนายดวงให้อย่างนี้แหละ รักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ